ข้อที่10พามาชมขอบข้างนะพี่น้องขอบข้างขององค์หลังนางงามองค์นี้เรามาดูครับ ความพิเศษมันสุดยอดตรงไหนโอ้โหสุดยอดตรงความแอ่นโค้งนี่ไง ความแอ่นโค้งแฟบนี่ไงสวยงามมากเลยนะครับขยายอีกหน่อย ขยายอีกหน่อยแต่ต้องมือนิ่งๆถึงจะชัดถึงจะชัดถึงจะชัดชัดไหมชัดอยู่นี่ครับขยายอีกหน่อยแวบแวบนี่ครับความโค้งแอ่นความปีความแยกการปลีการแยก ร่องรอยของรักดำที่ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับการปลีการแยกร่องรอยของรักดำที่ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็การแอ่นโค้งนะครับการสอบนะครับ มีส่วนที่หนามีส่วนที่ บางนะครับ นี่ครับโอ้โหการปลีแยกนี่ครับปลีแยกสวยงามไหมสวยงามพี่น้องสวยงามจริงๆครับนี่ครับ สุดๆเลย สุดๆสุดๆครับแอ่นโค้งปริแยกนะครับคราบรักต่างๆยังหลงเหลืออยู่นะครับ แอ่นโค้งปริแยกเป็นธรรมชาติคราบรักต่างๆยังเหลืออยู่ ทีนี้พาพี่น้องมาลงกล้องกันเด้บ่านี้นะครับ มาลงกล้องกันพี่น้องที่เคารพครับ เอาให้จะๆไปเลยนี่ครับเห็นไหมครับ ความสวยการปริการแยกนะครับเนื้อพระที่แบบว่าโอ้โหเนื้อโซนนี้จะเป็นเนื้อที่แบบว่า ชั้นครูเลยนะสุดๆเลยนะพี่น้อง เนื้อโซนนี้นี่ครับนี่ครับ การปริการแยกเป็นไงครับ สวยงามนึกนุ่ม มากโอ้โหนี่ครับมวลสาร นะครับลักษณะของการปริการแยกลักษณะของมวลสารต่างๆ ความฟูความใสเห็นไหมครับ นี่ เอาให้นิ่งๆนี่เห็นไหมครับมือนิ่งแล้วนี่ครับ ความฟูความใสความปริการแยกที่เป็นธรรมชาติ และจะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะพี่น้องเหมือนกันเมื่อไหร่เลิกคุยเลิกคบ ถ้าเหมือนกันทุกจุดทุกมิติเมื่อไหร่ เลิกคบ เลิกคุยไม่หยิบไม่จับไม่ยุ่งด้วยเลยครับเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้นี่ครับลักษณะของรัก องค์นี้น่าจะมีการลงรักน้ำเกี้ยงนะครับถือว่ารักดำมาเห็นไหมครับ หรือบางครั้งก็จะเป็นลักษณะของน้ำหมาก หรือว่า น้ำว่านชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้ในการลงพระนะครับในสมัยโบราณนะครับนี่ครับยังคงเหลืออยู่ ร่องรอยนะครับยังเหลืออยู่สวยงามมากนะพี่น้องครับ สวยงามมากๆเป็นธรรมชาติ ที่สุดจะพรรณนาเห็นไหมครับธรรมชาติที่สุดจะบรรยายนี่ครับสุดจะบรรยายสำหรับคนที่ชอบพระสมเด็จแล้วส่องทั้งวันก็ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ส่องทั้งวันก็ไม่เบื่อไม่มีเบื่อครับนี่ครับเนื้อแบบนี้ไม่มีเบื่อครับ สวยงามมาก ด้านข้างด้านหลังนะครับด้านข้าง ขององค์หลัง เรียกว่าหลังนางงามนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูหลังกันอีกทีหนึ่งคลิป